วันนี้เป็นวันดี เป็นวันมงคลอย่างยิ่ง วันที่ 28 กรกฎาคม เราท่านทั้งหลาย ได้มาสมาคมกัน ได้มาสามัคคีกัน น้อมจิต น้อมเกล้า น้อมจิตถวายพระพรชัยมงคลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว แห่งประเทศไทยแดนสยาม อาตมาภาพ พระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร มีจิตยินดีปรีดาปราโมทย์ปีติอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมฉลองเฉลิมแผ่เมตตา ในวันคล้ายวันประสูติ แล้วก็ครบรอบ 72 พระพรรษา แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระราชินี ขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน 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 ขอทรงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ให้เป็นที่พึ่งมิ่งขวัญ เป็นฉัตรแก้วมงคลแด่ปวงประชาชาวไทยและชาวโลกทั้งหลาย ให้เป็นที่เลื่องลือนามไปทั่วโลกหล้า ขอให้พระองค์ทรงอายุมั่นขวัญยืน พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยทั้งหลาย ขอให้พระองค์ทรงพระเกษมสำราญ ให้ถึงพระนิพพาน ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั้งโลกิยสมบัติ โลกุตตรสมบัติ ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานโดยเทอญ ทีฆายุโก โหตุ มหาราชา ทีฆายุโก โหตุ มหาราชา ทีฆายุโก โหตุ มหาราชา มหาราชินี อโรคยา ปรมาลาภา สันตุฏฐี ปรมัง ธนัง วิสสาสา ปรมา ญาติ นิพพานัง ปรมัง สุขัง อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ทุกขโรคา ภยา เวรา โสกา สัตตุ จุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถี ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสาวา อาโรคยา ปะระมา ลาภา สันตุฏฐี ปะระมัง ธนัง วิสสาสะ ปะระมา ญาติ นิพพานัง ปะระมัง สุขัง ขอเจริญพร ถวายพระพร สา
แก้ว มูลนิธิดอยเวียงแก้ว พระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร อรัญญวาสีภิกขุอุปถัมภ์ ได้ก่อตั้งมาเพื่อที่จะดูแล แล้วก็ส่งเสริมพระพุทธศาสนา ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2517 นั้น ทางมูลนิธิดอยเวียงแก้ว ซึ่งดูแลวัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระราชทานพระไตรพระราชทาน มาเพื่อ ถวายแด่ประธานสงฆ์ ในพิธีเจริญพุทธมนต์ ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ วันที่ 28 กรกฎาคม 2517 ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทาง มูลนิธิดอยเวียงแก้วกับวัดพระธาตุดอยเวียงแก้วก็ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นไปโดยเรียบร้อย มีประชาชนทุกหมู่เหล่า ทั้งข้าราชการทหารพ่อค้าประชาชนศิษยานุศิษย์ของพระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร อรัญญวสีภิกขุ มาร่วม เจริญพุทธมนต์ อย่างมากมายโดยพร้อมเพรียงกัน อีกภารกิจหนึ่งของมูลนิธิดอยเวียงแก้ว ซึ่งทำตามปฏิปทาของพระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร อรัญญวสีภิกขุนั้นก็คือการสร้างบ้านหอมบุญเมตตา การสร้างบ้านหอมบุญเมตตาก็คือการสร้างบ้านให้กับ กลุ่มประชาชนผู้เปราะบาง ซึ่งไม่สามารถดูแลตัวเองได้ หรือไม่สามารถมีทรัพย์สินในการมาก่อสร้างบ้านที่อยู่อาศัย เพื่อที่ทำให้ตนเองและครอบครัวมีความปลอดภัย ในการสร้างบ้านหอมบุญของมูลนิธิดอยเวียงแก้ว พระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโรอุปถัมภ์นั้น เราได้สร้างมาเป็นเวลานานแล้ว ในปีนี้ ในเป็นปีเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราได้สร้างบ้านหอมบุญเมตตาจำนวน 7 หลัง เพื่อที่จะแจกจ่ายดูแลประชาชนกลุ่มเปราะบาง ในวันที่ 27 กรกฎาคม 2517 นั้น คณะกรรมการมูลนิธิดอยเวียงแก้ว รวมทั้งพระมหาทองสุข สุขธรรมโม รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว ก็ได้ร่วมกันเดินทางไปมอบบ้านหอมบุญเมตตา ของพระครูบาบุญชุ่ม ในเขตอำเภอเชียงแสนอำเภอแม่สายจำนวน7หลังครบถ้วน จึงเรียนมาเพื่อให้ประชาชนพี่น้องศิษยานุศิษย์และสาธุชนทุกท่านได้รับทราบถึงภารกิจ ความเคลื่อนไหวและวัตถุประสงค์ของพระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร อรัญญศรีภิกขุผ่านทางมูลนิธิดอยเวียงแก้ว มาณที่นี้ และ การสร้างบ้านหอมบุญหรือการเจริญพระพุทธมนต์ ในวันมงคลของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนี้ ทางมูลนิธิดอยเวียงแก้วก็ได้รายงานไปยังพระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร อรัญญศรีภิกขุซึ่งท่านได้จำพรรษาอยู่ที่ ประเทศภูฏาน ได้ทราบทุกระยะและยังความปิติปลาบปลื้มมายังพระสงฆ์นิกรชาวไทย เพราะพระครูบาบุญชุ่มได้อัดคลิปวิดีโอถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวส่งมายังประเทศไทย จึงขอเรียนมายังทุกท่านให้ทราบโดยทั่วกันครับ